สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART ต้อนรับปีใหม่ ไหว้พระ9วัด เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล เชื่อว่าหลายท่านนะครับ เมื่อถึงวันปีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สากลวันที่ 1 มกราคม ปีใหม่ไทยในช่วงวันสงกรานต์ครับ หรือปีใหม่จีนในช่วงวันตรุษจีนนี้ ก็แล้วแต่ทุกคนก็อยากจะให้เป็นปีที่ดีสำหรับตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก สุขภาพ เรื่องของการเงินการงานให้ประสบความสำเร็จต่างๆนะครับ ก็เลยถือโอกาสดีเนี้ยในการที่จะไหว้พระทำบุญ 9 วัดครับ เพราะว่าเลข 9 นี่ก็ถือว่าเป็นเลขนำโชคของคนไทยครับ ในแต่ละประเทศก็จะมีเลขนำโชคที่แตกต่างกันออกไป แต่ประเทศไทยก็คือเลข 9 เพราะฉะนั้นเราจะไหว้พระกัน 9 วัดกันเลยทีเดียวเชียวละครับ แล้วไหว้พระยังไงเพื่อเป็นการเสริมความเป็นสิริมงคล วัดอะไรที่ไหนอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันครับว่า เราควรจะไปไหว้พระที่ไหนนะครับ แล้วก็วัดนั้นอยู่ที่ไหนเปิดปิดเมื่อไหร่ แล้วก็ไหว้พระอะไร นะครับ อย่างแรกเลยก็คือศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร ถ้าเราเป็นคนกรุงเทพมหานครนะครับ สิ่งหนึ่งที่ควรที่จะไปไหว้ก็คือศาลหลักเมือง ให้มีความมั่นคงนะครับ ก็คือในช่วงเวลาของศาลหลักเมืองที่เปิดปิดก็คือเปิด 5:30 นจนถึง ทุ่มครึ่ง แล้วสิ่งที่ควรจะไปสักการะก็คือเทพารักษ์ทั้ง 5 ครับ คือพระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระการชัยศรี เจ้าพ่อเจ็ดคุป เจ้าพ่อหอกองครับ เพื่อเป็นการตัดเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมวาสนาบารมีด้วยนะครับ แล้วก็วิธีการในการไหว้เนี่ย เราสามารถที่จะไหว้เสาหลักเมืององค์จำลองด้วยธูป3ดอก เทียน1เล่ม ผ้าแพร3สี ดอกบัว แล้วก็ไหว้องค์จริงด้วยพวงมาลัยนั่นเองครับ ตรงนี้ครับถ้าเราไปไหว้เนี่ยไหว้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำผ้าแพรไปผูกนะครับกับเสาหลักเมืองจำลองโดยปกติเขาก็จะพยายามผูกให้แน่นนะครับ ให้แกะไม่ออกนะครับ ก็นั่นก็เป็นวิธีหรือเคล็ดนั่นเอง เพื่อให้เราอยู่มั่นคงนะครับกับเสาหลักเมืองนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปไหว้เทพารักษ์ทั้ง 5 ของเมืองของศาลหลักเมืองเนี่ยก็เพื่อเป็นการตัดเคราะห์ต่อชะตาเสริมวาสนาบารมีแบบนี้ ส่วนคราวนี้ที่ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ หลายคนก็อาจจะรู้จักแล้วว่าตั้งอยู่บริเวณใกล้ๆกับสนามหลวงอยู่บนหัวมุมนะครับ ข้างพระบรมมหาราชวัง ถนนหลักเมือง แขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนคร ถ้าไปวัดพระแก้วก็อาจจะเห็นนะครับ หรือตรงสนามหลวงก็จะมองเห็นเยื้องๆนะครับ ก็ ตรงนั้นแหละเป็นศาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานคร เป็นที่ที่หนึ่งที่ควรจะสักการะเสริมความเป็นสิริมงคลนั่นเองครับ ที่ที่2ครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเอง ซึ่งเวลาเปิดเวลาปิดเนี่ยก็เปิดที่ 8:30 นตอนเช้าครับ แล้วก็ปิดที่ 4 โมงเย็นนั่นเอง การไปไหว้พระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปสำคัญในภูมิภาคเอเชียเลยนะครับ เป็นศูนย์กลางความศรัทธาของคนไทย เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ โดยมีความเชื่อว่าการไหว้พระแก้วมรกตแล้ว แก้วแหวนเงินทองจะไหลมาเทมาตลอดทั้งปีเลยทีเดียวเชียวละ การไหว้ก็คือใช้ธูปเทียนดอกบัวนะครับ ที่ตั้งก็คืออยู่ ใกล้ๆกับสนามหลวงนั่นเองครับ วัดพระแก้ว หลายๆท่านก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว 3. วัดโพ วัดโพหรือวัดเชตุพนวิมลมังคลารามครับ เวลาเปิดปิดก็เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นเลย หลายๆคนก็คงจะรู้จักกับวัดโพ มีชื่อเสียงเรื่องการนวดนะครับ แล้วก็มีพระนอนองค์ใหญ่ทีเดียว การนมัสการพระพุทธไสยาสน์อันศักดิ์สิทธิ์ครับ คำว่าพระพุทธไสยาสน์ก็คือพระนอนนั่นเอง ที่ฝ่าพระบาททั้งสองข้างประดับมุก ลวดลายภาพมงคล 108 ประการ เพื่อความเป็นสิริมงคล การไหว้พระนอนที่วัดโพจะทำให้ร่มเย็นเป็นสุข อยู่ดีกินดีตลอดปีครับ วิธีการไหว้ก็ไม่ยากเลย ด้วยธูป9ดอก เทียนแดงคู่ ทองคำเปลว 11 แผ่นครับ หากใครที่เกิดในปีมะเมีย ก็สามารถที่จะไหว้แก้ปีชงได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเป็นปีชงแบบนี้หรือปีต่างๆเนี่ย ในแต่ละปีก็อาจจะเป็นปีชงก็ได้ ก็สามารถมาไหว้แก้เคล็ดได้นะครับ ก็แนะนำให้ไปไหว้ขอพรพระพุทธเทวปฏิมากรด้วย เพื่อเป็นการเสริมดวงให้กับชีวิตสดใส สมหวังในทุกประการนะครับ วัดโพเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดพระแก้วนั่นเองนะครับ ห่างกันก็ไม่มาก 4. สถานที่อีกที่หนึ่งที่คนให้ความเคารพอย่างมากก็คือศาลเจ้าพ่อเสือครับ ซึ่งเวลาเปิดปิดก็อยู่ที่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น การไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือ เจ้าพ่อกวนอู เจ้าแม่ทับทิมก็เพื่อเสริมอำนาจบารมี โดยการไหว้ใช้ธูป 18 ดอก ปัก 6 กระถาง เทียนแดง 1 คู่ แล้วก็ถ้ามีพวงมาลัย 1 พวงด้วยก็จะเป็นการดีครับ โดยศาลเจ้าพ่อเสือก็ถือว่าเป็นศาลเจ้าเก่าแก่แห่งหนึ่ง แล้วก็เป็นหนึ่งใน3มหาสถานของพระนครที่ชาวจีนต้องสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ศาลเจ้าพ่อเสือจะเป็นลักษณะการ ทำบุญ แล้วก็ไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือเพื่อการเสริมอำนาจบารมีนั่นเอง ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับเสาชิงช้านั่นเองครับ อยู่บริเวณถนนตะนาวนะ แขวงเจ้าพ่อเสือเขตพระนครครับ 5. พระสุทัศน์เทพวนาราม วรารามนะครับ พระสุทัศน์เทพวราราม ซึ่งเวลาเปิดปิดก็คือ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นครับ ก็คือให้ไปไหว้พระองค์ประธานหรือพระศรีสักยมุนีที่เก่าแก่ ซึ่งอดีตเคยประดิษฐานที่วิหารหลวงวัดมหาธาตุของกรุงสุโขทัยเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองครับ การไหว้พระวัดสุทัศน์จะทำให้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีเสน่ห์แก่บุคคลทั่วไป ด้วยธูป3ดอก เทียน2เล่ม ดอกบวง หรือใช้พวงมาลัยก็ได้ครับ ก็อยู่ใกล้ๆเลย เห็นเสาชิงช้าก็อยู่ตรงบริเวณเสาชิงช้านั่นเองครับ สำหรับวัดสุทัศน์เทพวราราม 6 ครับ วัดชนะสงคราม วัดชนะสงครามเนี่ยจะเปิด 8 โมงเช้าปิด 4 โมงเย็นครับ และสิ่งที่ต้องไปสักการะก็คือพระประธานในพระอุโบสถ และสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถนะครับ ผู้นับถือความซื่อสัตย์ ด้วยธูป5ดอก เทียน1เล่ม ดอกบัว1ดอก โดยมีความเชื่อครับว่าการไหว้พระที่วัดชนะสงครามเนี่ยจะทำให้มีชัยชนะต่ออุปสรรคทั้งปวง ไหว้พระวัดชนะสงครามแล้ว อุปสรรคร้ายก็จะพ่ายแพ้เราไปนั่นเองครับ สถานที่ตั้งก็อยู่บริเวณบางลำพูหรือถนนจักรพงษ์แขวงบางลำพูเขตพระนครนั่นเอง 7. วัดระฆังโฆสิตาราม เวลาเปิดปิดก็คือ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นครับ สิ่งที่เราควรจะไปสักการะบูชาพระที่วัดระฆังก็คือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และก็พระประธานที่วัดระฆัง แล้วก็สวดคาถาชินบัญชรนะครับ หรือชินบัญชร เพื่อความเป็นสิริมงคล ไหว้พระวัดระฆัง ความเชื่อก็คือจะมีชื่อเสียงโด่งดังตลอดทั้งปีนั่นเอง การไหว้ก็คือใช้ธูป3ดอก เทียนคู่ ทองคำเปลว3แผ่น แล้วก็หมากพลูนั่นเองครับ สถานที่ตั้งก็อยู่ที่ถนนอรุณอมรินทร์ แขวงศิริราช เขตบางกอกน้อยนั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถมาทางเรือได้นะครับ ก็มีท่าเรือสำหรับวัดระฆังนั่นเองครับ 8. วัดอรุณราชวรารามนะครับ หรือวัดแจ้ง วัดอรุณราชวรารามนะครับ เวลาเปิดปิดก็เหมือนวัดทั่วไปคือ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ไหว้พระปางวัดอรุณเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ การไหว้พระวัดอรุณชีวิตก็จะรุ่งโรจน์ทุกวันคืน ต้องไปสักการะพระประธานด้วยธูป3ดอกเทียนคู่ และก็ต้องไปเดินทักษิณาวัดรอบพระปางอีก3รอบ เพื่อชีวิตที่รุ่งโรจน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะความเชื่อนะ เราสามารถเดินทางด้วยเรือได้สะดวกสุดเลยครับ สถานที่ตั้งก็ตั้งอยู่ข้างกองทัพเรือถนนอรุณอมรินทร์เขตบางกอกใหญ่นั่นเองครับ แล้วก็มาถึงวัดที่ 9 กันแล้ว 9 วัดกัลยาณมิตรหรือวัดซัมปอกง เวลาเปิดปิดครับคือ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น การไหว้หลวงพ่อซัมปอกงหรือพระพุทธไตรรัตนนายกนะครับ พระโตริมน้ำตามตำนานกรุงศรีอยุธยา ณ วัดกัลยาณมิตรเพื่อความเป็นสิริมงคล ไหว้หลวงพ่อซัมปอกง โชคดี มีชัย ปลอดภัยตลอดปีนะครับ วิธีการไหว้ก็ใช้ธูป3ดอกแล้วก็เทียนแดงคู่ สถานที่ตั้งจะอยู่ที่แขวงวัดกัลยาเขตธนบุรีนั่นเองครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ 9 วัดเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดปีใหม่นี้ ก็เชื่อว่าถ้าใครอยากจะไหว้พระทำบุญถือโอกาสดีในช่วงวันปีใหม่ ต้อนรับปีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สากล ปีใหม่ไทย ปีใหม่จีน หรือบางที่เราก็สามารถที่จะแก้ปีชงได้ด้วยนะครับ 9 วัดนี้ก็ถือว่าเป็น 9 วัดที่แนะนำในการที่จะไหว้พระทำบุญ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจำเป็นที่จะต้องไหว้ 9 วัดนี้เท่านั้นนะครับ ก็ยังมีวัดเล็กๆ ที่อาจจะ ขาดผู้มีจิตศรัทธาในการทำนุบำรุงทำบุญเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาของเราให้ยั่งยืนต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็9วัดนี้อาจจะเลือกวัดอื่นบ้างก็ได้ที่เป็นวัดใกล้บ้านวัดขนาดเล็ก หรือวัดที่แบบยังต้องการ การทำบุญเพื่อการทำนุบำรุง ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงวัดให้ดียิ่งขึ้นสำหรับเป็นสถานที่ในการปฏิบัติธรรม และให้คนเข้าถึงธรรมและความดีนั่นเองครับ ก็เชื่อว่าถ้าเราทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ทำบุญด้วยความเหมาะสมพอประมาณนะครับ ก็จะทำให้เรามีความสุขตลอดทั้งปี ซึ่งความสุขทางใจนี่แหละ เป็นความสุขที่จะนำพามาซึ่งความโชคดีตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ประสบความสำเร็จ ความรักที่ลงตัว รวมถึงสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ปีใหม่นี้ก็อย่าลืมไปทำบุญกันนะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับต้อนรับปีใหม่ไหว้พระ9วัด เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ